สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกเทคนิควิธีการดูต้นไม้ที่อยู่ในกระแสต้นไม้ไม้ด่าง ยอดฮิตยอดนิยม แล้วก็กระแสต้นไม้ต่างๆนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบการสะสมต้นไม้ แล้วก็อยากรู้ว่าต้นไม้ไหนที่กำลังมาแรง เราก็ตามกระแสไปนะฮะการตามกระแสไหลไปตามกระแสเนี่ยได้เงินแน่นอนนะครับเราจะใช้เครื่องมือที่ทาง Google จัดไว้ให้นั่นก็คือ Google Trend นะครับเครื่องมือตัวนี้สำคัญมากเลยแล้วก็ดีมากๆ เพราะจะเป็นการวิเคราะห์เชิงปริมาณกับอันดับลำดับการค้นหาข้อความต่างๆที่ผู้คนสนใจผ่านทาง Search Engine ระดับโลกของ Google นะ Search Engine ที่มีผู้ใช้งานมากที่สุดของโลก สำหรับขั้นตอนการวิเคราะห์นะครับผมให้เราเข้าเว็บไซต์ googletrend.com หรือว่าพิมพ์ Google Trend ผ่านทาง Google Search Engine ธรรมดาก็ได้นะครับจากนั้นตรงช่องคำว่าค้นหานะให้เราพิมพ์คำว่าต้นไม้ลงไปและที่มุมทางด้านล่างขวาสุดของจอก็จะปรากฏคำค้นที่เกี่ยวข้องกับคำว่าต้นไม้ซึ่งมีผู้นิยมเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเป็นกระแสที่อยู่ในขณะนี้กับที่เชื่อมโยงกับคำว่าต้นไม้มาดูกันดีกว่าครับช่วงที่ผมเสิร์ชเนี่ยช่วงกลางเดือนมิถุนายน 2565 ซึ่งการวิเคราะห์เชิงปริมาณในครั้งนี้จะไม่เสถียรคำว่าไม่เสถียรคือไม่นิ่งไม่คงที่ก็จะมีการแปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลาตามปัจจัยภายนอกที่มากระทบกับปริมาณการค้นหาต่างๆนะครับเราต้องวิเคราะห์ไปแบบไปเรื่อยๆอาจจะ2เดือนครั้ง3เดือนครั้งเพื่อดูแนวโน้มดูทิศทางของต้นไม้ในกระแสต่างๆแบบนี้ อันดับที่1ของต้นไม้ที่มีการค้นหามากที่สุดนะครับเราจะใช้คำที่เป็นชื่อต้นไม้ตรงๆเลยส่วนคำที่เป็น how to วิธีแก้ปัญหาต่างๆเราจะไม่เอาเราจะตัดทิ้งเราจะใช้คำที่ตรงกับชื่อต้นไม้เลยลำดับที่1ของต้นไม้ที่เป็นกระแสมาแรงแล้วก็ฮิตมากๆช่วงนี้นะฮะต้องบอกก่อนเลยอันดับที่1ต้องยกให้บอนกระดาษด่างครับจริงๆคำว่ากระดาษเนี่ยสะกดด้วยดอเด็กนะครับเป็นบอนกระดาษด่าง ก็มีการค้นหาเพิ่มขึ้นถึง 500% ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะฮะบอนกระดาษด่างแสดงว่ากระแสบอนกระดาษด่างเนี่ยกำลังมาอย่างแน่นอนใครที่มีบอนกระดาษด่างอยู่ในมือเนี่ยก็เตรียมตัวรับทรัพย์นะฮะนี่ผมวิเคราะห์จากข้อมูลการวิเคราะห์ของ Google Trend นะครับอันดับที่2ครับผมโอกินาวาครับโอกินาวาก็จะเป็นบอนด่างอีกตัวเป็นบอนด่างสายผิวหรือว่าอาจจะเป็นบอนกระดาษด่างญี่ปุ่นก็ได้แต่ว่าเขาชอบเรียกว่าบอนกระดาษด่างโอกินาวาหรือโอกินาวาเฉยๆเป็นบอนที่สวยมากๆเลยนะฮะอันดับ3ครับผมต้นบอนสีอาจอยู่ในกระแสเรื่อยมาตลอดเลยคือต้นบอนสีแล้วนี่แหละอัตราค้นหาเพิ่มขึ้นถึง 200% ส่วนโอกินาวาเมื่อกี้นี้นะฮะอัตราค้นหาเพิ่มขึ้นถึง 400% แล้วก็สุดท้ายคืออาโกนิมาครับต้นไม้อาโกนิมาที่สวยๆนี่แหละหรือเราเรียกเป็นภาษาไทยว่าแก้วกาญจนามีอัตราการค้นหาเพิ่มขึ้นถึง 90% แล้วถ้าเราอยากจะรู้กระแสไม้ด่างยอดนิยม หรือว่าไม้ด่างตอนนี้อะไรที่เป็นกระแสเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงยอดฮิตแล้วก็พิมพ์จากคำว่าต้นไม้เนี่ยเป็นคำว่าไม้ด่างครับพิมพ์คำว่าไม้ด่างไป จากนั้นก็มาดู relate keyword ที่เกี่ยวข้องกับการค้นหาว่าอะไรที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงกับคำว่าไม้ด่างนะครับเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมา ซึ่งผมสรุปให้ดังนี้นะครับ ไม้ด่างยอดนิยมนะฮะก็อันดับที่1ต้องยกให้หูช้างด่างเหลืองครับหูช้างด่างเหลืองอันดับ1เลยนะฮะอันดับ2บอนหูช้างด่างเหลืองอันเดียวกันเห็นไหมอันดับ1อันดับ2เนี่ยยังคงเป็นหูช้างด่างเหลืองอยู่ใครที่มีหูช้างด่างเหลืองแสดงว่าเป็นบอนเป็นไม้ด่างที่อยู่ในกระแสเรื่อยมาตลอดมาแล้วก็ตลอดไปไม่ได้เสื่อมคลายความนิยมลงไปเลยถึงแม้ว่าราคาจะลดลงแต่ความนิยมก็ยังอยู่ตลอดนะมีรายใหม่เข้ามาซื้อตลอดรายเก่าก็สะสมไปเรื่อยๆคนที่ชอบเขาก็ปลูกเป็นไร่ของเขาบอนหูช้างด่างเหลืองครับ อันดับ3ครับผมว่านอ้ายใบอันนี้ผมก็เพิ่งได้ยินเหมือนกันเพิ่งไป search ใน Google ว่ารูปร่างเป็นยังไงถ้าลองไป search ดูนะฮะผมอาจจะไม่มีรูปโชว์ให้ท่านดูแต่อยากให้รู้ชื่อว่าว่านอ้ายใบกำลังมาแรงมากนะครับอันดับ4โชค9ชั้นด่างครับโชค9ชั้นด่างอันดับ5เงินไหลมาด่างขาวเงินไหลมาด่างขาวนะฮะทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนจากคำว่าไม้ด่างเป็นต้นไม้ด่าง เพิ่มคำว่าต้นเข้าไปเป็นต้นไม้ด่างแล้วมาดูว่ากระแสยอดฮิตคำค้นยอดนิยมดาวรุ่งพุ่งแรงของต้นไม้ด่างมีอะไรบ้างนะครับอันดับที่1ที่เกี่ยวข้องกับต้นไม้ด่างก็คืออีพิด่างขาวครับอีพิด่างขาวอันดับที่2บอนหูช้างด่างเหลืองมาอีกแล้ว เห็นไหมไม่ว่าจะใช้คำว่าอะไรด่างๆเนี่ยตัวบอนหูช้างด่างเหลืองหรือว่าหูช้างด่างเหลืองก็ติดชาร์ตฮิตตลอดเลยใครที่มีบอนหูช้างด่างเหลืองในมือเนี่ยต้องบอกว่าท่านโชคดี <laughs> โชคดีนะครับผมอันดับ3อีพิด่างเหลืองครับอันดับ4เงินไหลมาด่างขาวอันดับ5กล้วยด่างแดงอินโดกล้วยด่างแดงอินโดนะฮะอันดับ6เศรษฐีวินสันด่างอันดับ7ว่านอ้ายใบมาอีกแล้วคำนี้ <laughs> ว่านอ้ายใบ อันดับที่8พับพึงด่างแล้วก็อันดับที่9ครับผมบอนกระดาษด่างอันนี้คือเป็นกระแสนะครับท่านลองไปเล่นดูแล้วก็วิเคราะห์แนวโน้มทิศทางของต้นไม้ต่างๆที่เรามีอยู่ในมือ ถ้าไม่ได้สนใจกระแสปลูกเยอะๆก็ดีบางทีเราสนใจปริมาณมากเกินไปเราลืมมันเหมือนงานศิลปะนะครับถ้าเมื่อไหร่มีเงินมาเกี่ยวข้องเนี่ยการอาจจะทำให้เราเกิดความเบื่อหน่ายได้แต่ถ้าเราปลูกเพราะความรักความสุขเมื่อไหร่แล้วเนี่ยไม่มีปริมาณอะไรมาจับมาวัดเนี่ย คุณค่าที่เรามีคุณค่าที่เรามีต่อต้นไม้ต่างๆเนี่ยจะสูงขึ้นเราจะมีความสุขมากขึ้นอันนี้เป็นอีกทริคนึง อีกเทคนิคนึง ที่ผมชอบเอามาใช้ดูว่าอ๋อเรามีต้นไม้ในมือตอนนี้กระแสอะไรที่กำลังมาเราจะสะสมต้นไม้ไหนดี เพื่อตามทันตลาดไปเรื่อยๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog วันนี้ลาทุกท่านแล้วสวัสดีครับ